สำหรับใครที่มีสีผิวไม่สม่ำเสมอ ต้องบำรุงด้วยเดย์ครีมสูตรนี้ที่มีส่วนผสมของเมลานินแวนิชทีเอ็มที่เพิ่มประสิทธิภาพขึ้น ห้าสิบ เท่าตรงเข้าจัดการกับจุดด่างดำและความหมองคล้ำ ให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นมาพร้อมกับอัญมณีสีชมพูช่วยให้ผิวหน้าสดใสดูมีออร่าและอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ อีกทั้งยังมีส่วนผสมของสารกันแดด ช่วยลดการเกิดจุดด่างดำที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกด้วย เนื้อครีมไม่เหนียวเหนอะหนะใช้แล้วรู้สึกสบายผิวหน้าแม้ว่าอากาศจะร้อนก็เอาอยู่ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นโทนเนอร์ดอกคาเลนดูล่าตัวดังจากแบรนด์นี้มาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งครีมสูตรนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเช่นกัน โดยการผสมสารสกัดจากดอกคาเลนดูล่ามาในปริมาณที่เข้มข้นที่สุดจนได้เนื้อครีมที่บางเบาไม่หนักผิวแต่ให้ประสิทธิภาพในการคืนความชุ่มชื้นและบำรุงผิวที่อ่อนล้าให้ดูเปล่งปลั่งขึ้นมาได้อย่างดีเยี่ยม แถมยังลดรอยแดงให้จางลงอย่างเห็นได้ชัด ช่วยเสริมสร้างผิวให้แข็งแรง พร้อมรับมือกับปัจจัยภายนอกที่กวนใจคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ เดย์ครีมสูตรนี้เป็นสูตรที่ช่วยต่อต้านริ้วรอยโดยเฉพาะ มีการคัดสรรพืชที่มีคุณประโยชน์นานาชนิดมาเป็นส่วนผสมถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีส่วนผสมหลักเป็น Kangaroo Flower ที่มีคุณสมบัติฟื้นบำรุงผิวเพิ่มความยืดหยุ่นและยกกระชับใบหน้าได้อย่างดีเยี่ยม มาพร้อมกับนวัตกรรม Anti Pollution Complex ให้ผิวพร้อมต่อสู้กับมลภาวะภายนอก โดยการปกป้องผิวจากภาวะออกซิเดชันบนชั้นผิว เนื้อสัมผัสบางเบาซึมซาบได้เร็วไม่อุดตันแถมยังมีกลิ่นหอมผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ ช่วงนี้หลายคนจะต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และมลพิษทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ซึ่งฝุ่นละอองเหล่านี้ถือเป็นศัตรูของผิวไม่แพ้กับแสงแดดเลย จึงต้องปกป้องด้วยครีมสูตรนี้ เพราะมีสารสกัดจุลินทรีย์จากธรรมชาติ ช่วยลดการเกาะของฝุ่นบนในหน้ามาพร้อมกับไฮยาลูรอน สาม ขนาดและอะควากวาย แอล ที เอ็ม เข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ ทำหน้าที่เติมความชุ่มชื้นและทำให้ผิวอุ้มน้ำไว้ได้นานขึ้น เนื้อครีมซึมลึกสู่ผิวชั้นในได้เร็วลดริ้วรอยและการระคายเคืองจากภาวะผิวแห้งได้อย่างดีเยี่ยม ที่สำคัญคือสามารถใช้แก้ปัญหาผิวแห้งได้ทั้งตัวเลยค่ะ มลภาวะภายนอกเป็นสาเหตุให้เกิดความหมองคล้ำได้ง่าย แต่แก้ไขได้ด้วยเดย์ครีมเนื้อเจลสูตรนี้ ที่มีส่วนผสมหลักจากซากุระไบรท์คอมเพล็กซ์ทำหน้าที่บำรุงให้ผิวกระจ่างใสจากภายใน พร้อมลดเลือนจุดด่างดำความหมองคล้ำและปัญหาผิวไม่สม่ำเสมอที่เห็นได้จากภายนอกได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังช่วยลดการผลิตเม็ดสีผิวหรือเมลานิน ป้องกันไม่ให้ผิวหมองคล้ำได้ง่ายในอนาคต ผสานกับเทคโนโลยีรีนิวราบวกให้ความชุ่มชื้นและเรียบเนียนคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวของคุณอย่างเห็นผลค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด